สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะยังอยู่กับรายการเล่าแบบพุทธเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ปรากฏในพระไตรปิฎกในอรรถกถาธรรมบทเรื่องความเกิดขึ้นของนางกาลียักษิณีครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของการพยาบาทจองเวรต่อกันมาข้ามภพข้ามชาติระหว่างนางยักษิณีที่ชื่อกาลีกับนางกุลธิดาในเมืองสาวัตถี นางกุลธิดาเนี่ยคลอดลูกกี่คนกี่คนเป็นต้องถูกนางยักษ์กาลีตนนี้มาจับไปกินทุกครั้งไป จนในที่สุดนางต้องหอบลูกน้อยเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปขอพึ่งบารมีของพระศาสดาในวัดพระเชตวัน เรื่องนี้ก็มีเหตุครับไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆทุกอย่างย่อมมีที่มาที่ไป ทำไมนางกุลธิดาถึงต้องโดนนางยักษ์มาจับกินลูกชาติก่อนพวกนางมีเวรอะไรต่อกัน นางยักษ์กาลีเนี่ยเป็นใครมาจากไหน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูเรื่องราวที่มาที่ไปอันเป็นปฐมเหตุแห่งการจองเวรของพวกนางกันครับ จำเดิมเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระเชตวันได้ทรงปรารภเรื่องนี้ไว้ว่า นหิเวเรนะเวรานิ สัมมันติทะกถาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโมสนันตโน ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า ย้อนหลังกลับไปครับ ก่อนพุทธกาล มีกุดุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาตายแล้วเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่สองคน ต้องรับผิดชอบอยู่ดูแลแม่ทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเพราะยังไม่ได้แต่งงาน งานบ้านงานไร่งานสวนกิจการทุกอย่างต้องรับผิดชอบหมด แม่ก็เห็นว่า ลูกชายนะทำงานทำการทั้งที่นาแล้วก็ต้องกลับมาทำงานบ้านปฏิบัติดูแลแม่อีก ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา เลยเข้าไปบอกกับลูกว่า แม่จะหาภรรยามาให้ ลูกชายก็บอกแม่ว่า อย่าเลยแม่จะขออยู่ปฏิบัติแม่อย่างนี้ไปตลอด แม่ก็ว่า พ่อ เจ้าทำงานทำการตัวเป็นเกลียวทั้งที่นาที่บ้านอย่างนี้นะเหนื่อยแย่ แม่จะไปหาหญิงมาให้เจ้า จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระงานน้อยใหญ่ มาพูดทีไรลูกชายก็ปฏิเสธห้ามบอกแม่ว่าอย่าเลย พูดจนขี้เกียจพูดนะครับนางก็ไม่ฟังความที่สงสารลูก เอาละฉันไม่สนใจละ ยังไงยังไงเนี่ยก็ต้องแต่ง ตัดสินใจออกจากบ้านไปหาหญิงอีกตระกูลหนึ่งมา ลูกเห็นแม่ออกไปอย่างนั้นก็ถามว่า แม่จะไปบ้านไหน นางก็บอกว่า ไปบ้านโน้น ลูกก็ว่า อย่าไปบ้านโน้นเลย ถ้าจะไปให้ไปบ้านนี้นะ เอาคนนี้บอกชื่อเสร็จสรรพแสดงว่าต้องมีคนที่แอบชอบอยู่ แม่ก็ตามใจลูกนะครับ จนในที่สุดเนี่ยก็ได้แต่งงานกัน อยู่กินไปอยู่กินมา ก็ปรากฏว่า หญิงสาวคนนั้นเนี่ยเป็นหมันครับ ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ แหมเวรกรรมจริงๆ คนอินเดียในสมัยนั้นเนี่ยถ้าหญิงคนไหนเป็นหมันเนี่ยลำบากมาก ไม่มีใครอยากได้ เพราะคนในครั้งกันนั้นนะครับให้ความสำคัญกับผู้สืบสกุลมาก ถ้าไม่มีลูกก็ไม่มีผู้สืบสกุล สกุลนั้นเนี่ยก็จะขาดสูญไป ผู้เป็นแม่จึงได้เข้ามาหาลูกชาย พูดว่า พ่อเจ้าให้แม่นำหญิงสาวที่ชอบมา แต่หญิงนั้นกลับเป็นหมัน อย่างนี้ไม่ได้ ตระกูลที่ไม่มีบุตรสืบสกุลนั้นย่อมชิบหาย เพราะฉะนั้นแม่จะไปนำหญิงอื่นมาให้เจ้า ลูกก็ห้ามบอกว่า อย่าเลยแม่ วันแล้ววันเล่า จนหญิงที่เป็นภรรยานะคิดว่า ตายจริง ไม่ได้การละ ธรรมดาลูกชายนะไม่อาจจะฝืนคำของแม่ไปได้นาน สุดท้ายก็ต้องยอม ถ้าแม่หาหญิงอื่นมาแล้ว เราก็จะลำบาก ลูกก็มีให้ไม่ได้ ก็จะใช้เราอย่างข้าทาสคนรับใช้ ไม่ได้ เราต้องเป็นฝ่ายไปนำหญิงอื่นมาแทน อย่างน้อยหญิงนั้นก็จะอยู่ในอำนาจของเรา พอคิดอย่างนี้ก็ตัดสินใจนะครับ ออกไปยังตระกูลหนึ่ง ไปขอลูกสาวเขา เที่ยวอ้อนวอนตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ นางก็บอกว่านางเนี่ยเป็นหมัน มีลูกให้สามีไม่ได้ ถ้าเอาลูกสาวของท่านไปเนี่ยก็จะมีลูกมีหลาน ลูกท่านก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ดูแลสมบัติในบ้านทั้งหมด ไม่ต้องห่วงว่าจะมาเป็นเมียน้อยหรอก พอว่าอย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนั้นก็ยอมยกลูกสาวให้ มาอยู่เป็นเมียอีกคน พอมาอยู่ไม่นาน หญิงสาวที่เป็นหมันก็เกิดกังวลใจขึ้น กลัวว่า ต่อไปหญิงสาวคนนี้มีลูก สมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของนางแต่เพียงผู้เดียว แล้วเราจะได้อะไร ลูกก็ไม่มี ใครเขาจะมาสนใจ จึงได้คิดว่า เอาละยังไงยังไงเนี่ย ก็ต้องทำให้นางมีลูกไม่ได้ ห้ามมี ถ้าฉันมีไม่ได้ เธอก็มีไม่ได้เช่นกัน จึงได้คิดวางแผน เข้าไปบอกกับหญิงสาวว่า น้องหญิง ถ้าเจ้าตั้งครรภ์แล้วเนี่ย ก็ให้รีบมาบอกฉันนะ ฉันจะได้ช่วยดูแลทำข้าวต้มข้าวสวยให้กิน หญิงสาวก็พาซื่อรับปากนะครับ พอต่อมาหญิงสาวตั้งครรภ์จึงได้ไปบอกกับหญิงที่เป็นหมัน บอกว่า พี่เจ้า ข้าเนี่ยตั้งครรภ์แล้วนะ เราจะมีบุตรสืบสกุลกันแล้ว หญิงหมันก็ทำทีประคบประหงม ทำข้าวต้มข้าวสวยดูแลอย่างดี แต่ทว่า นางก็ได้แอบใส่ยาลงไปในอาหารนั้นด้วยครับ ปรุงปะปนไปกับข้าวต้มข้าวสวย จนทำให้หญิงสาวนั้นเนี่ยแท้งลูกไปในที่สุด เป็นอย่างนี้ถึง2ครั้ง ท้องทีไรเนี่ยก็ปรุงยาท้องทีไรเนี่ยก็ปรุงยา จนครรภ์ตกไปถึง2ครั้ง วันหนึ่ง พวกเพื่อนๆของหญิงสาวนั้นเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ อยู่นี่เป็นยังไงเมียหลวงได้ทำร้ายเธอบ้างไหม นางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เตือนนะครับบอกว่า ตายจริง ที่ครรภ์เธอตกนะ ไม่ใช่อะไรอื่นหรอก หญิงหมันวางยาเธอเป็นแน่แล้ว เจ้าต้องไม่บอกนางถ้าตั้งครรภ์อีก หญิงสาวก็เฉลียวใจคิดได้ เห็นท่าจะจริงจึงคอยระวังพอตั้งครรภ์อีกเป็นครั้งที่3จึงไม่ได้บอกจนท้องเนี่ยมันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหญิงหมันเห็นผิดสังเกตนะจึงเข้ามาถามบอกว่า น้องเจ้า เจ้าตั้งครรภ์ทำไมไม่มาบอกฉันล่ะ หญิงสาวก็บอกว่า หล่อนนะเป็นคนนำฉันมาเมื่อฉันท้องก็ทำให้ฉันแท้งถึง2ครั้ง ฉันจะบอกหล่อนทำไมกัน หญิงหมันเมื่อรู้แล้วก็กังวลนะครับชิบหายแล้ว ถ้านางคลอดลูกสำเร็จฉันลำบากแน่ จึงได้คอยหาโอกาสจังหวะเรื่อยมา ครรภ์ของหญิงสาวก็แก่ขึ้นแก่ขึ้น จนสบจังหวะครับหญิงสาวไม่ทันระวังนางก็ได้แอบปรุงยาใส่ไปในอาหารอีก เนื่องจากครรภ์เนี่ยแก่มากแล้วครรภ์จึงไม่ตกแต่ทว่าทำให้เด็กทารกนั้นนอนขวางคลอดไม่ได้หญิงสาวก็เจ็บปวดทรมานจนในที่สุดเนี่ยก็สิ้นชีวิตด้วยความแค้นนะครับก่อนสิ้นใจ นางก็ได้ตั้งความปรารถนาว่า นางหญิงหมันทำร้ายเราถึงเพียงนี้อุตส่าห์นำเรามาแต่แล้วกลับมาทำอย่างนี้กับเราฆ่าลูกเราให้ตายถึง3คน บัดนี้เราก็กำลังจะตายด้วยน้ำมือนาง หากตายแล้วเนี่ยขอฉันจงไปเกิดเป็นนางยักษ์เถิดเผื่อว่าจะได้เคี้ยวกินลูกของนางได้บ้างเช่นกัน อธิษฐานอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ เดชะด้วยแรงแห่งพยาบาทนั้น เป็นผลทำให้นางไปเกิดเป็นแม่แมวในเรือนนั้นนั่นเอง พอสามีรู้เข้าก็โกรธหญิงหมันจัดนะครับเข้าไปหาแล้วก็บอกว่า เจ้าหญิงชั่ว เจ้าได้ทำการตัดตระกูลของข้าให้ขาดสูญแล้วก็ได้ทุบตีหญิงหมันนั้นจนเป็นเหตุให้นางเนี่ยสิ้นใจไปในที่สุด พอตายแล้วก็ได้มาเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกันครับ ต่อมาแม่ไก่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลาที่ตกไข่ ทุกครั้งที่ตกไข่เป็นต้องถูกแม่แมวเนี่ยมากินทุกครั้งไป จนครั้งที่3ก็ถูกแม่แมวตัวนั้นกินอีกแม่ไก่จึงได้ผูกจิตคิดอาฆาตตั้งใจว่า แมวตัวนี้กินไข่เราถึง3ครั้งและตอนนี้มันก็จะกินเราด้วย เราตายจากนี้แล้วขอจงได้มีโอกาสกินมันกับลูกของมันบ้างเช่นกัน ตายจากนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นแม่เสือเหลืองครับ ส่วนแมวก็ได้มาเกิดเป็นแม่เนื้อ แม่เนื้อคลอดลูกทีไรก็ถูกแม่เสือเหลืองเนี่ยคาบไปกินถึง2ครั้ง ครั้งที่3แม่เนื้อก็ผูกจิตพยาบาทปรารถนาว่า เราเมื่อออกลูกครั้งใดก็ถูกเสือตัวนี้มากินทุกครั้ง แม้ครั้งนี้มันก็จะกินเราด้วย ถ้าเราตายจากนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ได้กินมันกับลูกของมันบ้างเช่นกันเถิด อธิษฐานอย่างนี้แล้วก็ตายไป ไปเกิดเป็นนางยักษิณี ฝ่ายแม่เสือพอตายแล้วเนี่ยก็มาเกิดเป็นกุลธิดาชาวเมืองสาวัตถี นางกุลธิดาพอเจริญวัยขึ้น ก็ได้แต่งงานไปอยู่กินกับสามี จนกระทั่งนางเนี่ยได้ตั้งครรภ์ครับ และได้คลอดลูกคนแรก วันนั้นนางยักษิณีก็ได้จำแลงตนเป็นหญิงเพื่อนสนิทของนางกุลธิดานั้น เข้าไปไต่ถามชาวบ้าน ทำทีว่าจะมาเยี่ยมเพื่อนรัก บอกว่า สหาย หญิงเพื่อนรักของข้าตอนนี้น่ะ อยู่ที่ไหนหนอ พวกชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่า นู่น นางน่ะเพิ่งคลอดลูก อยู่ในห้องของนางนั่นแหละ นางยักษิณีแปลงก็พูดว่า โอ้ น่ายินดีเหลือเกิน เพื่อนฉันเนี่ยได้ลูกหญิงหรือลูกชายหนอ เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อย ว่าแล้วเนี่ยนางก็ทำทีทำท่าว่าจะไปดู พอไปก็เหลือบๆมองๆ ได้จังหวะเนี่ยก็จับทารกมาเคี้ยวกินนะครับ นางกุลธิดาเนี่ยก็ตกใจกลัว เสียใจทุกข์ทรมานใจมาก มีลูกคนแรกก็มาเป็นอย่างนี้ เวรกรรมจริงๆนะครับ พอต่อมานางกุลธิดาเนี่ยก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง พอคลอดก็โดนนางยักษ์เนี่ยมาจับไปกินในทำนองเดียวกันเหมือนครั้งแรกอีก จนกระทั่งครั้งที่สาม เมื่อใกล้จะคลอด นางจึงได้เรียกสามีมาคุย ปรึกษากันว่า นี่เราคลอดบุตรถึง2 ครั้ง ก็ถูกยักษ์มาจับกินทุกครั้งไป ครั้งนี้ไม่ได้การละ ยังไงจะต้องไปคลอดที่บ้านเกิดฉัน คือบ้านที่นางอยู่กับสามีเนี่ยอยู่แถวๆข้างประตูเมืองสาวัตถีนะครับ บ้านเกิดของนางก็คงจะอยู่ข้างในตัวเมือง ว่าแล้วเนี่ยก็พากันเก็บเสื้อผ้าอพยพชั่วคราวไปยังบ้านเดิมของนาง ก็พอดีตรงกับที่เวลานั้น นางยักษิณีเนี่ยต้องเข้าเวรทำหน้าที่ส่งน้ำ คือบรรดานางยักษิณีทั้งหลายเนี่ยต้องมีหน้าที่อยู่อย่างหนึ่งครับ คือจะต้องผลัดเปลี่ยนเวรกันตักน้ำจากสระอโนดาต ยกขึ้นทูลบนศีรษะมาเพื่อท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นราชาของยักษ์ทั้งหลายตามวาระ บางตนก็4 เดือน 5 เดือนบ้างแล้วแต่ ทว่าการทำหน้าที่นี้เนี่ยเป็นงานที่หนักพอสมควร ยักษิณีบางตนถึงขั้นล้มเจ็บและตายไปก็มี อันนี้ก็เป็นวิบากกรรมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ส่วนนางยักษิณีกาลีครับ พอพ้นจากเวรเท่านั้น ก็รีบบ่ายหน้ามายังบ้านของนางกุลธิดาเหมือนเดิม ไปแล้วก็ไม่เห็น นางจึงได้แปลงเป็นหญิง ถามพวกชาวบ้านว่า พวกท่านเห็นเพื่อนรักของข้าบ้างไหม พวกเขาพากันย้ายไปไหนกัน พวกชาวบ้านก็บอกว่า นี่เธอ เธอจะเห็นได้ยังไง ก็ที่บ้านนางนั้นน่ะได้มียักษิณีตนหนึ่ง มากินลูกของนางถึง2 ครั้งแล้ว ตอนนี้พากันหอบเสื้อผ้าย้ายไปคลอดที่บ้านแม่นางในตัวเมืองนู่นแล้ว นางยักษ์ก็คิดว่า ถึงจะหนีไปที่ไหนที่ไหนก็ตามเถอะ ก็จะไม่พ้นเราไปได้ ด้วยกำลังแห่งเวรพยาบาทกระตุ้นเตือนใจ ให้นางเนี่ยร้อนรนทนไม่ได้ รีบวิ่งบ่ายหน้าตามเข้าไปในเมือง ฝ่ายนางกุลธิดาพอกลับไปบ้านเกิดเนี่ยก็คลอดบุตรเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยดี วันนั้นจึงบอกสามีว่า เอาละนาย คราวนี้ลูกเราก็ปลอดภัยดีแล้ว วันนี้เราคงจะกลับบ้านได้แล้วกระมัง ก็พากันเก็บข้าวเก็บของ เดินทางกลับตัดผ่านมาทางวัดพระเชตวัน พอถึงข้างวัดก็คิดว่า พวกเราพากันลงอาบน้ำล้างตัวให้สดชื่นซะก่อนเถอะ ค่อยไปต่อ เมียก็ลงไปก่อน พอเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาอุ้มลูก ยืนให้นมลูก สามีก็ลงไปอาบ ในเวลานั้นนั่นเองครับ ในขณะที่กำลังยืนให้นมลูกรอสามีอาบน้ำอยู่นั้น ก็พลันเหลือบมองไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาหาตนอยู่ไกลๆนู่น ดูไปดูมา ปรากฏว่าเป็นนางยักษิณีตนนั้นที่มากินลูกก็จำได้ รีบตะโกนบอกสามีว่า นาย รีบขึ้นมา นางยักษ์ตนนั้นมันมาอีกแล้ว นางเนี่ยไม่อาจรอจนสามีขึ้นมาได้ รีบกระเสือกกระสนวิ่งหนีสุดกำลัง บ่ายหน้าเข้าไปยังวัดพระเชตวัน ก็พอดีเหมาะเจาะ เวลานั้นเนี่ยก็เป็นเวลาเย็นครับ พระผู้มีพระภาคกำลังแสดงธรรมท่ามกลางประชาชนอยู่ นางกุลธิดาก็วิ่งกระเสือกกระสนฝ่าฝูงชนที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ มาหมอบลงตรงหน้าวางบุตรลงเคียงหลังพระบาทแห่งพระตถาคตเจ้า ร้องไห้ฟูมฟายบอกว่า ลูกคนนี้ข้าพระองค์ถวายแด่พระองค์แล้ว ขอพระองค์โปรดประทานชีวิตแก่บุตรข้าพระองค์ด้วยเถิด ฝ่ายยักษิณีที่กำลังวิ่งไล่ตามมา ก็ตามมาได้ถึงแค่หน้าวัดนะครับ เพราะว่าที่ซุ้มประตูมีสุมนเทพเฝ้าอยู่ ไม่อนุญาตให้นางเข้าไป พระศาสดาจึงมีรับสั่งเรียกพระอานนท์มาแล้วตรัสว่า อานนท์เธอจงไปเรียกนางยักษิณีตนนั้นมา พระเถระก็ไปเรียกมา พอมาแล้วเนี่ยนางกุลธิดาเห็นก็ร้องบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางยักษ์ตนนั้นมันมาแล้วเจ้าค่ะ โปรดช่วยหม่อมฉันด้วย พระศาสดาก็ตรัสว่า ยักษิณีจงมานี่เถิด แล้วตรัสกับนางกุลธิดาว่า เจ้าอย่าได้ร้องไปเลย จากนั้นเนี่ยจึงได้ตรัสกับนางยักษิณีว่า เหตุไรเจ้าจึงทำอย่างนั้น ก็ถ้าพวกเจ้าไม่มาสู่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าผู้เช่นเราแล้ว เวรของพวกเจ้าจักได้เป็นกรรมตั้งอยู่ชั่วกัน เหมือนเวรของงูกับพังพร ของหมีกับไม้สะคล้อ และของกากับนกเขา เหตุไฉนพวกเจ้าจึงกระทำเวรและเวรตอบแก่กัน เพราะเวรย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร หาระงับได้ด้วยเวรไม่ เหมือนบุคคลเมื่อเปื้อนสิ่งปฏิกูลแล้ว ก็เอาของไม่สะอาด มีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้นมาล้าง ย่อมไม่อาจทำให้เป็นที่หมดจด หายกลิ่นเหม็นได้ โดยที่แท้กลับยิ่งทำให้เปื้อนสกปรกและมีกลิ่นเหม็นยิ่งไปกว่าเก่าอีก ฉันใด บุคคลเมื่อด่าตอบชนผู้ด่าอยู่ ทำร้ายตอบชนผู้ทำร้ายอยู่ ย่อมไม่อาจยังเวรให้ระงับได้ด้วยเวรได้ โดยที่แท้ เขาชื่อว่าทำเวรนั่นเองให้ยิ่งขึ้น ฉันนั้นนั่นเทียว แม้ในการไหนๆ ขึ้นชื่อว่าเวรทั้งหลาย ย่อมไม่ระงับได้ด้วยเวรเลย หากนำของไม่สะอาด มีน้ำลายเป็นต้นเหล่านั้น มาล้างด้วยน้ำที่ใสสะอาด ย่อมหายหมดจดได้ ไม่มีกลิ่นเหม็นฉันใด เวรทั้งหลายย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร คือขันติและเมตตาฉันนั้นนั่นเทียว ความสงบเวรด้วยความไม่มีเวรนี้ เป็นมรรคาแห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพทั้งหลายทุกๆพระองค์ดำเนินไปแล้ว พอจบพระธรรมเทศนา นางยักษิณีก็บรรลุเป็นพระโสดาบันณที่นั้นนั่นเอง จากนั้นพุทธองค์ก็ตรัสกับนางกุลธิดาว่า เจ้าจงให้บุตรของเจ้าแก่นางยักษิณีเถิด นางก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ากลัว เจ้าอย่ากลัวเลย ยักษิณีนี้จะไม่ทำอันตรายเจ้าเป็นอันขาด แล้วนางเนี่ยก็ได้อุ้มลูกขึ้นมา ยื่นไปให้นางยักษ์อุ้มนะครับ นางยักษ์ก็อุ้มหอมกอดจูบด้วยความเอ็นดู แล้วก็ส่งกลับให้แม่คืน จากนั้นนางก็ได้เริ่มร้องไห้ครับ สะอึกสะอื้น พระศาสดาก็ตรัสถามว่า เป็นอะไร นางก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนนี้แม้ข้าพระองค์จะกินได้ไม่เลือก ก็หากินอย่างยากลำบาก อดอยากฝืดเคือง มาบัดนี้ถึงความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนแล้ว ข้าพระองค์จะทำยังไง กลัวว่าตัวจะอดอยากตาย พระพุทธเจ้าก็ตรัสปลอบนางยักษ์ว่า เจ้าอย่ากลัวเลย หันไปหานางกุลธิดานั้นแล้วก็ตรัสว่า ให้เอานางยักษิณีไปอยู่ด้วยเถิด เลี้ยงนางด้วยข้าวต้มข้าวสวยอย่างดี หญิงนั้นก็รับว่าเจ้าค่ะ กราบลาพระศาสดาแล้วพวกนางก็พากันกลับไป หญิงกุลธิดานั้นนะครับก็ได้นำนางยักษ์ไปไว้ในโรงกระเดื่อง เลี้ยงดูด้วยข้าวปลาอาหารอย่างดี แต่ทว่าในเวลาตำข้าวเปลือกครับสากที่ตำข้าวเนี่ยก็ไปโดนเอาหัวของนางยักษ์เข้า นางยักษ์ก็มาบอกว่าแหมเจ้าตรงนี้น่ะคงไม่เหมาะฉันสิงอยู่ที่นี่นะเวลาเขาซ้อมข้าวเปลือกสากก็ตำหัวข้าอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆขอท่านเนี่ยจงให้ฉันพักที่อื่นเถิด นางกุลธิดาก็เอ้าถ้าอย่างนั้น ไปลองอยู่ข้างตุ่มน้ำสิ พอไปอยู่นางยักษ์ก็ว่าอยู่ไม่ได้พวกเด็กเทน้ำล้างสิ่งสกปรกลงไปใส่อยู่เรื่อยแล้วริมเตาไฟล่ะ พอไปอยู่สักพักก็ว่าพวกสุนัขเนี่ยชอบมานอนก็ย้ายไปริมชายคาพอไปอยู่ก็ปรากฏว่าไม่เหมาะพวกเด็กน้อยเนี่ยมันชอบทำสกปรก ริมกองขยะก็ไม่น่าอยู่คนชอบเอาขยะมาทิ้ง ย้ายไปอยู่ริมประตูก็ว่าแหมไม่เหมาะอีก บอกว่าพวกชาวบ้านเนี่ยชอบมาเล่นการพนัน ในที่สุดก็ว่าอยู่ไม่ได้หญิงกุลธิดานั้นก็เลยพาไปอยู่ในป่าลึกๆเงียบสงัดข้างนอกบ้าน พอมาอยู่ก็ว่าเอาละที่นี่ดีอยู่ได้ นางกุลธิดานั้นเนี่ยก็เลี้ยงดูแลนางยักษ์อย่างดีนะครับเอาข้าวปลาอาหารมาให้ไม่เคยขาด นางยักษ์ก็ซึ้งใจคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยมีคุณต่อเราเหลือเกินเอาละเพื่อจะตอบแทนคุณ เวลาหญิงกุลธิดามาหานางก็จะคอยเตือนบอกนะครับบอกว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะน้อยนะปีนี้เนี่ยน้ำจะมากให้เจ้าเนี่ยทำนาในที่สูงๆหน่อยน้ำจะได้ไม่ท่วมคอยบอกอยู่อย่างนี้พยากรณ์อากาศให้นะครับ ข้าวของนางกุลธิดาเนี่ยก็ปรากฏว่างามเหลือเกินครับไม่ว่าปีจะแล้งจะฝนชาวบ้านชาวเมืองเขาเสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ข้าวของนางเนี่ยงามตลอด ได้ข้าวมากกว่าใครทั้งสิ้นฐานะเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นเป็นที่แปลกประหลาดต่อชาวบ้านชาวเมือง ชาวบ้านเนี่ยก็จึงพากันไปถามบอกว่าเจ้านะ ทำนาเหมือนกับอย่างรู้ฟ้าดินปีไหนน้ำมากก็ไปทำในที่ดอนปีไหนน้ำน้อยก็ไปทำในที่ลุ่ม ข้าวของพวกชาวเราเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ของเจ้าไม่เป็นอะไรเลย นางกุลธิดาก็ว่าอ๋อฉันไม่ได้อย่างรู้ฟ้าฝนหรอกจ้าแต่ทว่านางยักษิณีผู้เป็นสหายของฉันเนี่ยเป็นคนบอก ฉันก็ทำตามคำที่นางบอกก็เท่านั้นเอง ชาวบ้านก็ฮะ ยักษิณีเหรอ ใช่แล้วพวกท่านไม่ได้สังเกตเห็นฉันนำข้าวต้มข้าวสวยออกไปจากเรือนทุกวันหรือ นั่นแหละฉันนำไปให้นาง พวกท่านก็ลองนำข้าวต้มข้าวสวยอย่างดีไปให้นางบ้างสิ เพื่อนางเนี่ยจะได้ช่วยดูแลแนะนำกิจการงานของพวกท่านบ้างเหมือนกัน พวกชาวบ้านเนี่ยก็ต่างฮือฮาครับนำอาหารไปให้นางยักษ์เป็นการใหญ่ หมดทั้งหมู่บ้าน นางยักษ์ก็คอยช่วยดูแลพยากรณ์ฟ้าฝนแนะนำการงานเลือกสวนไร่นาของชาวบ้านเป็นการตอบแทนชาวบ้านเนี่ยก็ร่ำรวยสมบูรณ์พูนผล แล้วก็ยิ่งนำข้าวของอาหารต่างๆเป็นอันมากเนี่ยมาสังเวยเป็นการตอบแทน กลายเป็นว่านางยักษิณีก็กลับเป็นผู้มีลาภสักการะเนี่ยล้นเหลือ มีบริษัทบริวารมากมาย และต่อมานางก็ได้ริเริ่มนำข้าวของที่ได้นั้นมาทำเป็นสลากภัต คือการถวายของต่างๆ โดยการให้พระสงฆ์มาจับฉลากตามเบอร์ที่เตรียมไว้ การถวายแบบจับฉลากหรือเรียกอีกอย่างว่า ฉลากภัตที่นางยักษิณีริเริ่มทำขึ้นนี้ ก็ได้สืบทอดเป็นประเพณีมาจนถึงทุกวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนางยักษิณีนะครับ เป็นเรื่องของการจองเวรซึ่งกันและกันครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถระงับไปได้ด้วยการไม่จองเวร สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย